เอากำลังแห่รอบนี่ไหมครับเอาสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีนะครับเนาะบุญ บุญทอดเทียนโฮมไหมครับ
โอ้
บ้านหนองบัวนาคนะครับเด้อตำบลโนนเพ็ดอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาไหมครับ บุญทอดเทียนนะครับเด้อนี่
หิ้วให้แน่หิ้วให้แน่ โอ้ย
มาหลายบ้านนะครับ
บ่รู้ว่าโยมหิ้วบ่หิ้วอาตมาบ่ได้ยิน อาตมาบ่ได้ยินเพราะว่าหันหลังให้ลำโพงแล้ว โอ้ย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  วันนี้ขามื่นได้โยมวันนี้ขามื่น ไปโยมเป็นในตัว
แห่แห่รอบโบสถ์ไหมครับแห่รอบโบสถ์เท่าไหร่ครับแห่รอบโบสถ์บ้านเท่าไหร่ครับ
ย่างเราต้องเต้นในโยมผู้ใดว่าเต้นสิว่าเศร้าปวดขาปวดแอวได้โยม ว่าขากับแอวว่าแอวกับมือโยม ต้องให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ทอดเทียนนะครับเด้อทอดเทียนโฮมบ้านหนองบัวนาคนะครับ
โอ้
ทอดทอดเทียนโฮมมันมาหลายบ้านมาหลายบ้านเลยครับ
ย มาดูว่าโยมหิวว่าได้ยิน โอ้ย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  อ่าอย่าลืมนะโยมบ่มือกับขาบ่ขากับเอวนะโยมเด้อผู้ใดพยายามหัวได้ก็พยายามไปนั่งโยม
น้องพี่น้องมาหลายคือเราครับ
โอ้
เจเจหวานนะครับ
ยโอ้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 ย จักรอบแล้วจักรอบแล้วโยม โอ้
รอบรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายนะครับเด้อ
ยโอ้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 ย โอ้ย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  เนาะ ที่สามรอบไว้โยม
มามาใส่เจ็ดสิบบาทนะครับเนาะ
กำลังมวน
มาซอยนะครับเนาะพวกบ้านอื่นมาซอยนะครับ
ที่สามรอบไว้เถอะ กำลังโหมันมันอยู่นะโยมกำลังโหมันมันอยู่
ยังไม่ครบเลย
โอ้
เออยังไม่ยังไม่ครบรอบเลย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โยมอย่าพึ่งวางนะโยมนะโยมถือไว้ก่อนอ่าถือไว้ของใครของมันเพิ่นสิได้กล่าวคำถวายคุณโยมอ่าเพิ่นสิได้พากล่าวคำถวายเราก็สิได้ถวายกับอ่าทางวัดธรรมวงศาวาสคุณโยมอ่า
เอา
โอ้ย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 
หลวงพี่เอ็มหลวงหลวงพี่เอ็มโฮต่อไหมครับ
โอ้ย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  โอ้ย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  ผู้ใดหิ้วให้รวยๆได้โยมเด้อผู้ใดหิ้วให้สุขภาพแข็งแรงผู้ใดหิ้วให้เศร้าปวดขาปวดแข้ง ผู้ใดหิ้วให้รวยๆทุกคนเด้อ
เอาคนสิถวายเลยครับวันนี้ แห่หลังจากที่แห่รอบโบสถ์สามรอบนะครับเนาะ
อ่ากราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าวัดธรรมวงศาวาสนะครับขึ้นโบสถ์อาสงฆ์
แห่รอบโบสถ์สามรอบก็สิ ก็สิขึ้นมาถวายนะครับเนาะขึ้นมา
อ่าขึ้นโบสถ์อาสงฆ์ทุกๆรูป
ถวายครับ
ผู้ใดถือต้นเงินมาทางนาโยมผู้ใดถือต้นเงินต้นเทียนสิได้มา ถวายกับพระคุณเจ้าวัดธรรมวงศาวาสโยม ผู้ใดนำต้นเทียนต้นเงิน กันบอกว่าต้นจตุปส่งตัวแทนมาหมู่บ้านละคนโยม ขันหมู่บ้านหนึ่งมาถูกคนดี <laughs> ขี้ข้อกันนางแย่ๆทำมาว่า ส่งตัวเทียนตัวแทนมานะโยมเนาะกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าวัดธรรมวงศาวาสทุกๆรูปนะครับขึ้นบน
อาจารย์อาจารย์ขึ้นแล้วครับ
สงฆ์ มารับศรัทธาจากคุณญาติคุณโยมเรียบร้อยครับ
อาสงฆ์นะครับ ปั้นแฝกนะครับแฝกไก่สีดาห้องเนี่ยครับ ประจำทุกปีครับมีงานแล้วสิมาเสียหนาเลยครับ
ตังสังฆังอภิปูชยามา
กำลังกำลังถวายไหมครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
มันสิถวายต้นเทียนนะครับเด้อเนี่ย
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ อุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา ตติยมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
โรงท่านก็เริ่มสิหมดแล้วนะครับ มาโรงท่านนะครับ
ตติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
บริเวณอายุที่อยู่โรงท่านนะครับ เอาอันนี้มาไงวะเนี่ย มาเห็นโรงท่านไหมครับเห็นโรงท่านเลย
ต ติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
แม่คุณคุณพ่อปั่นนะครับแม่สุมนนะครับโรงทานนะครับเนาะแล้วก็มี
อามะพันเต
โรงทานน้ำน้ำน้ำเกล็ดหิมะเออนี่ครับ ไอไอ
ปาณาติปาตา
แล้วก็จะมีโรงโรงทานนี่โรงทานนี่
เว
ยังไม่ได้ยังไม่เลย ก๋วยจับนะครับเนาะ
อทินนาทานา
ก๋วยจับแซ่บๆเลยครับก๋วยจับแซ่บๆ
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิย
ก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยเพิ่นว่านะครับเนาะ อืมเอาครับเอาพิเศษด้วยครับเด้อ พิเศษ เออเออเออบอกหน่อยรายงานตัวหน่อย เออคุณแม่คุณแม่สำ สำราญคุณแม่พระโอบ
คุณแม่นั่นแหละน่ะ
เอาจำซื้อบ่ได้ครับจำซื้อบ่ได้ครับเออ
แอนกับเมียผู้ใหญ่บ้าน ใหญ่ผู้ช่วยคน
เออเนี่ย เออ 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 ครับผมคนพันมาเฮ็ดไอ้ลงท่านไหมครับ ครับผมมาทำลงทำทำลงทานนะครับเด้อลงทานนะครับ ลงทานของ ครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณขอบคุณมาซอยลงทานนะครับเนาะเฮ้ยบ่ได้ซีบหมดแล้วนะครับบ่ได้ซีบหมดแล้วท่านว่าเอาเอาบอกชื่อรายงานตัว ลงลงทานชื่อ
จ้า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  กีฬาพรบัวนาคค่ะ ประมวลสายสกุลเฮียงรถหอม
ไหนอะเฮียรถหอมอยู่ไหนอะ
จ้า
โอ้ย
ลูกมาก่อน
เออลูกเอาลูกมาเอาลูกมาเอาลูกมาเออนี่ครับนี่ครับเด้อ แต่ว่าเมิดแล้วครับเมิดแล้วเมิดแล้ว ลงท่านครับยังเหลือยังเหลืออีกหลายครับลงท่านครับ โอ้อย่างอย่างอร่อยเลยครับนี่อย่างอย่างแซ่บเลยครับเนี่ยเอาเอาชื่ออะไรครับลงทานครับชื่ออะไรครับ
ข้าวผัดคนสวยค่ะ
ข้าวผัดคนสวยมากไหนครับมากไหนครับ
มาจากหนองบัวนาคค่ะ
ข้าวผัดคนสวยมาจากหนองมะนาวก็ทันมาเอาเอาบอกชื่อหน่อย
บอกชื่อปายค่ะ
อ่าครับ
บอกชื่อหน่อย
อ่า
ชื่อปายค่ะ
อ่าครับครับผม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 
น้ำ
เอาบอกอีกครับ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  บอกบอกอีกบอกอีกครับผู้เดียวอันดีครับ
จอยชื่อยายจอย
อ๋อ
ยายจอยจ้า
ยายจ่อยเหรอยายจ่อยยายจ่อยไหนเปิดหน้าหน่อยดิ
จอยงาม
ยายจ่อยเปิดหน้าหน่อยดิ เปิดหน้าหน่อยดิ
เปิดเปิดหน้าด้วยเหรอค่ะ
เออยายจ่อยโอ้ยจำไม่ได้เนาะ ยายยายจ่อยคนสวยนะครับเด้อนี่ครับยายจ่อย อ่าลงท่านนะครับนะลงท่านนั้น อันนี้อันนี้อันนี้ชื่อ อ่านี่ครับนะมันบอกซื้อลงท่านนะครับเด้อเห็น ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะนี่ครับนี่อันนี้คือลงทาน ลงทานน้ำไหมครับ อ่าชื่ออะไรครับ เออ เอาทำไมไม่ลงท่านในน้ำไหมครับ คุณแม่ชื่อ ชื่ออะไรครับลงทานลงทานน้ำ
ชื่อจังไดกับเบื้องหนาวรถ
เอาเบิ้งหนาวโหลดมาครับซื้อเบิ้งหนาวโหลดนะครับนี่นะครับเด้อ
ค่ะ
นี่ครับเด้อนี่ครับมาซอยลงท่านไหมครับเอาขอบคุณขอบคุณนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเออ ก๋วยเตี๋ยวอุ้ย ก๋วยเตี๋ยวไอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวคุณคุณไอ้คุณแม่สมควรนะครับเด้อนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวลงทานนะครับเนาะ มาซอยลงทานหนึ่งโรงใหญ่ๆนะครับเด้อเออหนึ่งโรงใหญ่ๆ บุญทอดเทียนนะครับณบ้านเฮานะครับเนาะ นี่ครับเอาเอาเอาหันหน้าใหม่ดิหันหน้าใหม่ดิเออ คือว่ามีหนากูที่บ้านได้บัดนั้นเออ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
คนคนก็จะเริ่มจางไปแล้วนะครับเด้อ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอีกอีกโรง สามโรงสี่โรงใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อนะครับเด้อของยายพรมทีนี้ของยายพรมอันนี้ ยายพรมหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วครับไม่ซิมทำครับยังของยายพรมนะครับเนาะของเจ๊พรมนะครับเนาะ ไม่ได้ชิมเลยเออหมดแล้วอืมนี่ครับ ลองทานยายพรมนะครับเด้อลองทานยายพรมเออ ลงทานลงลงทานข้าวผัดนะครับเด้อนี่ของของไอ้เจชนไหมครับ เจชนเออนี่ไงกก็เสีย นี่ ลงลงที่ห้าห้าหกลงที่หกนะครับเนาะเสียเออ เสีย อืม <laughs> เสียเสียมาเองนะครับเสียมาเองเสียเสียบริการเอง อืม เอาเอาลงทานนี่ชื่ออะไรลงทานเดี๋ยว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  หันหน้ามาได้ไหมล่ะ เอาเอาชื่ออะไร
อิ๋วค่ะ
อิ๋วน้องน้องอิ๋วนะครับเด้อลงทานนะครับเนี่ยมันบวจากบวจากพี่น้องครับ เออมันบวจากพี่น้องนะครับเนาะ นี่ไงลงทานนี่ไง
เดี๋ยวเราผู้เฒ่าไปก่อนนะแจกก่อนนะมาแจกก่อน
ถ่ายแล้ว
ย่ายเปิดแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่หายครับเปิดเลยครับผมถ่ายรูปเฉยเออนี่ไงครับลงทานนะครับเด้อน้องน้องอิ๋วน้องอิ๋วมาทำลงทานนะครับเนาะ ลงทานน้องอิ๋วครับ หาถ้วยไหมครับลงทานเจ้าเจ้าของมันใจดีใจดีไหมครับเออเจ้าของใจดีนะครับนี่เออสั่งลูกชิ้นนะครับเนาะลูกชิ้นนี่ครับ เอาเอาชื่ออะไรมั่ง ชื่ออะไรมั่ง
แม่คันนั่งค่ะ
เออเอาเออเออ เออ โอ้ยทำลงทานลูกชิ้นเนาะครับเนาะอ่ะ
ค่ะน้องมิ้วนะคะ
เออเออน้องน้องยังก่อน น้องน้องอะไรน้องนิ้วคนนะครับ คนอยู่อยู่ใสอยู่ใสโอ้เนี่ยโอ้ยน้องนิ้วโอ้ยน้องนิ้วอยู่นี่มาได้ สั่งเสาเดี๋ยวหาถ้วยไหมครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บหลายว่าสันว่า เออก๋วยเตี๋ยวแซ่บหลายเฮ็ดแซ่บหลายอ่ะสั่งแต่เดี๋ยวหาถ้วยครับ เออเอาเอาซ้ำนี่นะครับเนาะซ้ำนี่ว่า
ยกมา
เอาน่วงหัวมวนกันนะครับเนาะกับ
ยกมานั่นน่ะ
กับผู้บันเทศนะครับเอาผู้ใดเอานี่ เออขอบคุณค่ะ ชิมยังอร่อยไหม เออ
อร่อยอร่อย
เอาฮะ
ตำหมูหายน้ำตำหมู
หนองบัวลำพูนะครับลงท่านโอ้ยกับบ่ย่างไปข้างนอกกันเนาะ
บ่อยากเพิ่นเห็นแต่เวลา
ส้มตำนะครับส้มตำเจ๊พรนะครับเนาะนี่อยู่หนองอยู่ไอ้หน้ากลางนะครับ
ตำบักหุ่งกระซังเถอะเพ่งเพ่ง
อืม
อามาสาม
<laughs> เจ๊พรนะครับตำหงแซ่บนะครับนะ ถ้าถ้าถ้านี่พระเมรุลงท่านให้นะครับท่านอยู่อยู่บ้านหนองบัวนาคเลยครับ ถ้าสิไปนะครับ เด้อผมจะบอกพิกัดนะครับเนาะอยู่ไอ้ ข้างธกสครับข้างธกส <laughs> แม่นมันธกสว่ะ
พ่อสอนหน้ากาก
เออธกสนากลางนะครับ เด้อเขาไปหันหิวเขาวหิวน้ำแวะเข้าไปนะครับ เด้อ เลี้ยวเลี้ยวเข้าไปอยู่ขวามือครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซอยเข้าไปอย่างจากกันไปนครหน้ากลางเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปอยู่ฝั่งขวามือครับซอยซอยธกสครับ
ผู้ใดล่ะถอนรองเท้า
นี่ครับมาตรากลางมาซอยลงท่านไหมครับใจดีนะครับนี่เจ๊พรนะครับเด้อก๋วยเตี๋ยวเจ๊พรไอ้ส้มตำเจ๊พรครับ